สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องตัดหญ้าครับนานๆบางทีตัดแล้วเจอหินเจอเศษอะไรเงี้ยรับรองได้หัวเกียร์จะพังครับ เดี๋ยวนี้หาซื้อหัวเกียร์ได้ไม่ยากครับหัวเกียร์เวลาพังก็ต้องไปหาซื้อที่ตลาด อาจจะเป็นคลองถมหรือว่าในอินเทอร์เน็ตก็ได้ราคาอยู่ที่ประมาณ100ถึง 1,000 บาทนะครับแล้วแต่รุ่น ซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนของ หัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้ามารุยาม่า สำหรับเครื่อง 20 cc ก็ขันน็อตออกให้หมดนะครับ บางคนใช้ไปแล้วไปจ้างช่างมันก็บวกค่าช่างไปอะไรเงี้ยราคาแพง เราสามารถใช้เองซ่อมเองได้ก็ลดต้นทุนไปได้สูงเลยนะครับ นี่นะครับก็ถอดออกมาแล้วอันเนี้ย คือใช้งานหนักมากเลย ไปตัดแล้วอันเนี้ยน็อตเฟืองข้างในมันสึกหมดแล้ว แกนมันสึกก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ยแล้วหมุนดังแคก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 อะไรเงี้ยนะครับไปหมดแล้วครับหัวใช้งานหนักมาก เราจะมาใส่ของใหม่กันเลยดีกว่านี่ของใหม่นะครับมารุยาม่า ก่อนใส่นะครับเราก็ต้อง ทำการอัดจระบีเข้าไปก่อน อัดเข้าไปให้เต็มเลยนะครับหมุนไปด้วยนะครับเวลาใส่ โอเค พออัดจระบีเสร็จก็คั้นเข้าไปแล้ว นี่เห็นไหมลงล็อกพอดีเลยครับ บางทีซื้อแล้วมันก็ไม่ตรงรุ่นนะครับต้องเช็คดูดีๆครับ ยังไงก็เลือกดูนับเฟืองมันนะครับแล้วก็ดูขนาดไซส์อะไรเงี้ยให้มันพอดี กับรุ่น โอเค จากนั้นก็สามารถที่จะเอามีดนะครับมาใส่ได้แล้ว แต่หัวเกียร์ใหม่น็อตใหม่หมดเลยครับรู้ไปเลยครับเนี่ยเหมือนใหม่ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว ต่อไปก็ไปใส่ใบมีดแล้วก็เอาไปตัดหญ้าได้เลยครับ แป๊บเดียวเองครับเรื่องเปลี่ยนหัวเกียร์ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เรียบร้อย ก็เดี๋ยวพี่เขาจะไปตัดเนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ไปสตาร์ทโชว์แล้วก็ ใส่ใบตัดหญ้าแล้วไปสาธิตให้ดูครับสำหรับผู้หญิงก็ตัดได้นะครับ